ก็สวัสดีทุกท่าน ยามเช้านะครับตื่นมาก็ เช่นเดิม มาพบปะกัน จะมาเล่าถึงสิ่งที่ เป็นกระแส ใน ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นข่าว ทั้งโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นภาวะสงครามที่ยูเครนกับรัสเซีย แล้วก็ข่าวสารในเมืองไทย แล้วก็ ข่าวเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีก็มามีส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตของเรา ก็จะมีคำที่เราได้ฟัง บ่อยๆแล้วก็พูดถึงกัน ก็คือ คำว่า soft power หรือและก็ hard power มัน คืออะไรมันจะมาใช้อย่างไรนะฮะกับชีวิตเรานะฮะซึ่งจริงๆในสื่อทั้งหลายเขาก็อธิบายกันไปแล้วนะครับแต่ละใน มุมมองของเรา พวกเราเห็นอะไรกับตรงนี้ที่เขาพูดกัน ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าในภาวะสงครามเนี่ย แน่นอนสงครามคำว่าสงครามก็คือสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือ จะใช้ กำลัง เข้าไป เขาเรียกว่าแสดงพลังกัน ก็คือใครมีพลังมาก ก็จะมีสิทธิชนะ อันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นอยู่แล้วนะครับไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือ รบกันก็มีอาวุธ ถ้ามีอาวุธก็ เยอะกว่ามี เขาเรียกว่า ทหารมากกว่าเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะชนะอันนี้พูดถึงสิ่งที่มองเห็น ซึ่งซึ่งเราก็ จะจะเห็นได้ง่ายนะแต่มันมีเขาเรียกว่าพลังแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็น hard power ก็คือแบบ ตรงๆอ่ะเห็นตรงๆเลยก็คือ ก็จะนับจำนวนกันได้ด้วยอันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่าใช้พลังเข้าไปเป็น hard power ผมสนใจที่ soft power ที่เราพูดกันซึ่งหลายๆท่านก็พูดกัน นะฮะ อันนี้ก็ต้อง เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่ามันเป็นไม่ใช่ภาษาบ้านเรานะครับก็เลยต้องใช้ภาษาเขา คำว่า soft power ก็คือพลังที่มัน มันเหมือนมองไม่เห็นเป็นพลัง ก็คือ ยกตัวอย่างเช่น กรณีของ มิลลิเนี่ยก็คือ เขาสื่อสารพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ผ่านบทเพลง นะฮะ มันก็ เขาเรียกว่า มันไม่มีอะไรนะมันเป็นแค่ บทเพลงร้องเพลง ก็จบไป แต่ว่ามันทรงพลังก็ตรงที่ว่า คำพูดนะฮะบทเพลงนั้นน่ะ มันสามารถที่จะเข้าไป บางทีสะกิดใจบางท่านหรือว่าบางคนถึงขนาดต้องออกมาชี้แจงออกมาพูดออกมา แสดงความคิดเห็นซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ชอบก็ ถึงขนาดต้องเขาเรียก ไม่ให้ออกอากาศอะไรอย่างนี้ก็มีอันนี้ก็คือเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ ก็ใช้กันมาตลอดนะฮะทุกยุคทุกสมัย แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ชาวบ้านอย่างเราไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยเข้าใจว่ามันมันมีพลังอยู่นะ แต่ว่าในการต่อสู้ทางความคิดในการต่อสู้หรือว่าภาวะสงครามเนี่ยมันจะมาคู่กันนะฮะ ยกตัวอย่างก็คือยูเครนนะฮะก็ เซเลนสกี้เนี่ยเขาก็ถือว่า เขาไม่มีพลังไม่มี hard power เขาก็พยายามใช้ soft power ก็คือใช้สื่อ อันนี้ก็คือ soft power ก็จะมาทางสื่อนะฮะสื่อสารการสื่อสารซึ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ สู้รบกันแบบนี้ก็ยูเครนน่าจะไม่รอดนะไม่ไม่น่าจะเกินถึงเดือนนะแต่ว่า ในภาวะที่ โลกมันเปลี่ยนไปนะครับ เราสามารถใช้สื่อในการสื่อสารให้คนที่อยู่ไกลได้เห็นนะฮะแล้วก็คนที่อยู่ไกลนั้นก็สามารถที่จะเข้าไป ช่วยเหลือหรือเข้าไปพูดเข้าไปคุยเข้าไปเห็นในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็เป็นการใช้เขาเรียกช่องทางของ soft power ก็คือใช้สื่อ หรือ นะฮะใช้บทเพลง หรือใช้ศิลปะนะฮะอันนี้ก็จะเป็น soft power ในการที่จะแสดงออกแล้วก็มีพลังเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่เห็นนะฮะอันนี้ก็คือ ก็มาเล่าให้ฟังว่า มันมีพลังอยู่สองส่วน ส่วนแรกที่เราเห็นได้ชัดเจนส่วนหลังก็คือจะมีซับมีเรื่องซับซ้อนนิดนึงนะฮะแต่จริงๆมันก็ ก็ไปกระทบ ตากระทบหูเหมือนกันแต่มันไม่ได้เหมือนเข้าไป ถึงเนื้อถึงตัวอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ มันแตกต่างแต่ว่า ใช้ได้ทั้งคู่ใช้ได้ทั้งคู่ ฉะนั้น ช่องทางแรกที่สมมติว่าเราถูกกระทำไม่สามารถที่จะ เขาเรียกตอบโต้ได้ เราจะใช้ช่องทางไหนในการที่จะสื่อสารในการที่จะ แสดงออกก็คือเราก็ไปใช้ช่องของ Soft Power นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ สังคมทั้งโลกก็รู้กันนะฮะ ทีนี้เรามามองถึงว่า พลังที่ว่ามันมีนั้นน่ะมันยังมีพลังที่มากกว่านั้นไหม นะฮะ จริงๆมันมีพลังอีกชนิดหนึ่งซึ่ง น้อยคนหรือว่าน้อยประเทศที่จะใช้ก็คือพลังแห่งความเงียบคำว่าความเงียบตรงนี้ก็คือ ไม่ใช่ว่าคำว่าเงียบนะฮะมันเป็นพลังของสันติ อันนี้ก็จะเป็นผมว่าเป็น soft power ที่ที่แรงที่สุดเลยนะเท่าที่เคยเห็นมา ก็คือการที่ คนคนหนึ่งนะฮะ สามารถที่จะ ขับ เขาเรียกว่าพลังภายในออกมาได้ให้เห็นนะฮะ มันจะมีอันนี้ก็ ฟุ้งไปก่อนก็ได้นะฮะเราจะดูถ้าเราดูภาพยนตร์ภาพยนตร์จีนเราจะเห็นว่า ข้างในมันจะมีมันจะมี hard power ที่เขาสู้กันก็คือก็จะมีใช้ดาบใช้ทวนอะไรนี่นะตามที่เราดูนะฮะ แต่มันจะมีพลังชนิดหนึ่งซึ่งพยายามภาพยนตร์ในหลายเรื่องพยายามจะเอาออกมาใช้นะฮะในหนังไซไฟก็ดีก็คือการ การใช้พลังจิตการใช้สมาธิ อันนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกแบบหนึ่งนะฮะซึ่ง ทุกคนสามารถทำได้นะผมว่าถ้าเรา นั่งหรือว่าปฏิบัติให้เข้าถึงจริง อันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจน่าศึกษานะครับว่า ซอฟต์พาวเวอร์นี่มันยังมียังมีอีกหลายแบบที่เรายังเข้าไม่ถึง อันนี้ก็ต้อง ไม่มีวิธีการอื่นนะครับที่เราจะสามารถเข้าถึงซอฟต์พาวเวอร์ภายในได้ มันมีวิธีเดียวก็คือวิธีการที่ตัวเราจะต้องเข้าไปทดสอบนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ น่าจะเป็นสิ่งที่วันนี้ผมว่า น่าสนใจในเรื่องนี้ถ้าพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ละ ก็เป็นสิ่งที่ได้เห็นนะฮะที่ สังคมได้พูดถึงกัน ผมมองว่า ถ้าสังคมหันกลับมาใช้ซอฟต์พาวเวอร์อย่างที่ว่านี้ก็คือการ ใช้สมาธิเข้าไปแก้ไขปัญหา ใช้สมาธิเข้าไปจัดการในเรื่องของความคิดจริงๆแล้ว hard power ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดมาจากความคิดนะ มันมันเกิดมาจากความคิดที่ว่า อยากจะใช้ความรุนแรงนะฮะแต่ถ้าเราไม่ให้มันเกิดการใช้ความรุนแรง ทางที่ถูกต้องน่าจะเป็นการเข้าไป ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการที่ไปกำจัดสิ่งเหล่านั้นก่อนก็คือการเข้าไปเคลียร์ใจของของตนเองก่อน อันนี้ก็คือ พอเราพูดถึงสิ่งที่มันเป็นกระแสอยู่ในสังคมก็เลยมองว่า จริงๆแล้วมันมีซอฟต์พาวเวอร์อีกชนิดหนึ่งในการที่จะเข้าไป แสดงออกก็คือการ เข้าไป เขาเรียกว่าไปนั่งสมาธิเข้าไปหยุดปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นไม่ให้ปัญหามันเกิดขึ้นนะฮะ ถ้าสังคมหรือว่า คนส่วนใหญ่นะครับหันกลับมามองตนเองนะคือมาดูซอฟต์พาวเวอร์ในในตัวของเรา เข้าใจว่าสังคมอาจจะ ไม่เลวร้ายแบบนี้นะ ตอนนี้ต้องบอกว่า สื่อมีความสำคัญนะฮะแล้วก็สิ่งที่มันรุนแรงเนี่ยนะออกมาทางสื่อเยอะมากนะฮะ ดังนั้นก็คือเด็กยุคใหม่ที่เกิดขึ้นในในช่วงนี้เลยแหละในช่วงนี้ซึ่งเด็กในในปัจจุบันเนี่ย สามารถเห็นความรุนแรงได้ง่ายมากในช่วงนี้ยิ่งชัดเจนนะครับในแม้ว่าสื่อจะพยายาม สกรีนแล้วก็ตามว่าไม่ให้มีภาพรุนแรงออกมาแต่การเห็น ตึกรามที่โดนถล่มทลาย ซากปรักหักพัง นะครับ มีคนเสียชีวิต นะครับมีการร้องห่มร้องไห้เหล่านี้ซึ่ง ซึ่งเห็นได้ทุกวันนะฮะตั้งแต่มีสงครามมา เด็กเหล่านั้นจะได้ซึมซับโดยที่ มันไม่ใช่ โดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะฮะก็คือถ้าเราเปิดอาจจะอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพไม่ให้ดูภาพแต่แกได้ยินเสียง ซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยในทั้งโลกตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนได้ได้เสพได้เห็นภาพเหล่านั้น แรกๆก็จะมีความ เขาเรียกว่ามีความ น่ากลัวนู่นนั่นนี่นะฮะก็หมายความว่าคือเป็นสิ่งที่ร่างกายหรือความคิดยังรับไม่ได้นะฮะ แต่นานๆไปตอนนี้มันประมาณ ห้าหกสิบ วันแล้วเนี่ยถ้าเราดูถ้าเราเห็นบ่อยๆเนี่ยมันจะเข้าไปจนชิน จนชินจะเหมือนเห็นเราเหมือนเห็นเรา เราเหมือนเล่นเกม จะเห็นว่าการต่อสู้นั้นน่ะมันเป็นเหมือนมันเหมือนเป็นเกม นะฮะก็คือซึ่งมันมันมันไม่ได้มาถึงเราอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันยังไม่ถึงเรานะแต่จริงๆเรื่องนั้นมันไม่ใช่เกมนะมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ซึ่ง อันนี้จากสิ่งที่ผมดูนะผมก็มีความรู้สึกว่าเออ แรกๆเนี่ยก็ดูแบบโอ้ทำไมมันโหดร้ายโน่นนั่นนี่ไปไปมาๆดูบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเออ คนที่เข้าไปต่อสู้กันก็เหมือนมันจะเป็นเหมือนเกมอันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับสำหรับสังคมของของโลกนี้ ถ้าสมมติว่ามนุษย์มีความคิดเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นการต่อสู้กันเหล่านั้นมันมันก็ไม่ได้มีอะไรถ้าใครโดน ทำร้ายไปก็คือหายจากโลกนี้ไปก็คือตาย แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ว่ามันจะสร้างความรุนแรงให้เกิดขึ้นในในสังคมโดยที่ค่อยๆจะซึมซับ อันนี้เป็นเรื่องที่ที่น่ากลัวนะครับน่ากลัวมากนะครับในในในยุคนี้ นะฮะ สงครามนอกจากจะมีความสูญเสีย ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ตามนะครับแต่ตอนนี้นี่ ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในมุมไหนของโลกคุณได้เห็นภาพเหล่านั้นคุณได้เห็นเสียงเหล่านั้น คุณได้ซึมซับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะไปอยู่ในในใจของมนุษย์ทุกคน ซึ่งถ้ามันอยู่บ่อยๆจะเห็นเห็นว่ามันเป็นความเคยชินจะเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวคือสิ่งที่น่ากลัว ฉะนั้นเราจะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรสำหรับในส่วนตัวเรานะฮะ เราจะต้องมีหลักในการคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันถูกต้องหรือไม่ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์หรือไม่ นะฮะต้องมีหลักคิดนะครับถ้าไม่มีหลักคิดนะมันอาจจะทำให้สังคมไทยหรือสังคมโลกนี้เนี่ย คิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาถ้ามันเมื่อมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันอาจจะทำให้เรานั้น เขาเรียกว่าใกล้เข้าไปสู่ความเขาเรียกว่าการทำลายล้างได้นะฮะก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องปกติไปซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องผิดปกตินะครับการเข้าไปทำลายกันการเข้าไปเข็นฆ่ากันมันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติไม่ปกติจึง ผมจึงมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงว่า เราจะใช้อะไรในการที่จะเข้าไปเขาเรียกว่า เคลียร์จิตใจของมนุษย์ให้เกิดที่เห็นเรื่องเหล่านี้เนี่ยให้มันเบาลงนะฮะมันไม่มีเรื่องอื่นเลยนะฮะเราจะต้องรู้ความเป็นจริงก่อนว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นปกติหรือไม่ นะฮะ มันเป็นปกติหรือไม่แล้วสิ่งที่ดีคืออะไรอันนี้จะต้องมีในในใจของคนที่เข้าไปดูก่อน ถ้ามันถ้าเรายังไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยเราไปดูเราไปเสพเราจะมีความรู้สึกว่า เราอาจจะเผลอไปทำสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นก็ได้นะฮะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังถึงว่า soft power กับ hard power ในมุมมองของผมนะอาจจะไม่ตรงกันกับนักวิชาการหลายๆท่านที่ วิเคราะห์ก็ตามแต่ว่า สิ่งที่เขาเขียนมาตามภาษาที่ตามตรงนั้นก็ แยกชัดเจนนะครับว่าแปลว่าอะไรนะแต่นี่ก็คือเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับความ ความรู้ของเราความคิดของเราว่า เรา ถ้าเข้าถึง soft power ภายในก็คือการเข้าไปถึงความเป็นจริงว่าคือ ตนของเราเนี่ยข้างในยังมี soft power ที่สามารถเข้าไปค้นพบได้นะฮะ จะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไปทำให้เรื่องราวร้ายๆหรือเรื่องราวที่ ไม่ดีแล้วก็ผิดศีลธรรมมันเกิดขึ้นได้นะฮะ ก็ฝากไว้ครับวันนี้ว่า สังคมเรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่มันเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันนะฮะใครคนใดคนหนึ่งทำอะไรมันมีผลกระทบต่อ คนรอบข้างและก็มีผลกระทบต่อคนทั้งโลกได้นะ คำว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวมันเป็นเรื่องจริงนะฮะเราทำอะไรเพียงเล็กน้อยอย่านึกว่ามันไม่มีผลนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นจริงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เรามาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ ก็ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกับพี่น้องเราในเรื่องที่บางทีจริงๆคนพูดก็ยังไม่ได้เข้าใจอะไรเยอะมากหรอกครับแต่ว่าพยายามจะทำความเข้าใจกับสิ่งที่รอบข้างที่มันเกิดขึ้นแล้วก็พยายามจะมองหาว่า อะไรจะเป็นตัวยับยั้ง เรื่องราวเหล่านั้นไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ให้มันเกิดขึ้นนะฮะก็คือผมว่าสันติสุขนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรานะฮะอย่ามองออกไปหาว่าคนโน้นผิดคนนั้นไม่ดีถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่านะ ปัญหาต่างๆจบได้ยากแต่ถ้าเรามองว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเราไปทำอะไรผิดไหมเราทำอะไรไม่ดีไหมผมว่าอันนี้น่าจะจบได้เร็วถ้าทุกคนคิดแบบนี้ หมายความว่าถ้าจะมีการทะเลาะกันทุกคนบอกว่าฉันผิดใช่ไหม คุณผิดใช่ไหม ผมว่าไม่ได้ทะเลาะกันอย่างแน่นอนนะฮะ ฉะนั้นก็คือกลับมามองตนเองให้ได้เยอะที่สุดครับ ถ้าไปมองคนอื่นก็ไม่มีวันที่จะจบอย่างแน่นอนเพราะทุกคนก็บอกว่ามันมันก็เหมือนแบบว่าไปละเมิดสิทธิ์ของกันและกันนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับก็พยายามจะมาสื่อสารและพูดคุยให้เป็นเพื่อนกันนะครับมีอะไรก็ แนะนำนะครับชอบกดไลค์ใช้กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อติดตามแล้วก็แนะนำมาได้นะครับว่า จะให้ทำอะไรในการที่นำเสนอนะครับวันนี้ก็มาพบปะกันตามปกติสำหรับวันนี้สวัสดีครับ